ถ้าคนที่เขารู้วิธีว่าทำยังไงแล้วรวยอ่ะเขาจะมานั่งบอกคนอื่นไหม
ไอ้คำว่ารวยทางลัดมันมีจริงไหม
รวยทางลัดในที่นี้มันมีลัดหลายเลเวลแล้วก็มีหลายวิธีเนาะไอ้รวยลัดเลเวลแบบต้นๆอ่ะอาจจะมีบ้างนะอย่างเช่นคนคนนั้นพัฒนาตัวเองมาถึงระดับหนึ่งแล้วมีจังหวะเข้ามาหาเขาพอดีแล้วเขาก็เลยติดปีกอันนั้นอ่ะคือขยันบวกเก่งบวกโอกาสคือติดปีกถูกปะอันเนี้ยคือโอเคเลยถือว่าโชคดีด้วยเฮงด้วยอย่างเงี้ยแต่ว่ามันจะมีเวอร์ชั่นที่ชอบแบบให้มารวยทางลัดจากแบบทำอะไรที่มันดูเป็นไปไม่ได้อ่ะแล้วมันดูเสี่ยงแล้วมันดูเหมือนกับว่าอารมณ์เหมือนซื้อหวยอ่ะคือมันไวมากๆอ่ะมันดูไม่จริงอ่ะมาโฆษณาชวนเชื่อให้มันดูดีเกินไปอ่ะตีไปเลย <laughs> มันไม่จริงหรอกเพราะว่าถ้าคนที่เขารู้วิธีว่าทำยังไงแล้วรวยอ่ะเขาจะมานั่งบอกคนอื่นไหมเขาก็แอบเก็บไว้ทำธุรกิจของเขาเองสิเพราะว่าถ้าเขาไปบอกคนเยอะเท่าไหร่ยิ่งแปลว่าจะมีคนมาทำแข่งกับเขาเยอะเท่านั้นถ้ามีการแบบว่าชักชวนชวนเชื่อมากจนเกินไปหรือมีการกดดันหรือมีการแบบใช้อะไรมาล่อใช้ความโลภมาล่อเยอะๆอ่ะอันนั้นน่ะต้องระวังไว้เลยว่าอะไรที่มันดีเกินไปมันมักจะไม่จริงอ่ะถ้าเราได้สิ่งพวกนั้นมาจริงๆนะแม้แต่มันจะจริงตามที่เขาโฆษณาต้องถามว่ามันต้องแลกด้วยอะไรมันต้องแลกด้วยความเป็นมนุษย์ของเราหรือเปล่ามันต้องแลกด้วยศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไหมมันต้องแลกด้วยศักดิ์ศรีความมีคุณธรรมไหมมันต้องแลกด้วยจริยธรรมไหมถ้าอะไรก็ตามที่ต้องแลกมาด้วยสิ่งเหล่านี้แล้วต้องมองว่ายังไงมันไม่มีทางคุ้มเลยในระยะยาวอ่ะมันจะแซบมากนะ
จริง อ่า มันจะแซ่บใช่ไหม
มันหนึ่งเราจะมองหน้าตัวเองในกระจกยังไงก่อนแล้วเราจะมีความภาคภูมิใจในตัวเองต่อไปอยู่ใช้ชีวิตอยู่ไปต่อไปได้ยังไงก่อนการที่เราไม่ต้องรวยสุดๆแต่ว่าเราพออยู่เรา happy มีกินมีใช้ไม่ต้องใช้ชีวิตอยู่ความหวาดระแวงอ่ะมันจะดีกว่าหรือเปล่ากับการที่เราต้องโอ้โหโคตรรวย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  <laughs> แต่ว่ามันต้องแลกมาด้วยความเป็นมนุษย์ของเราหรือว่าแลกมาด้วยความเราต้องใช้ชีวิตอยู่บนความระแวงอะแล้ว peace of mind เรามันถูก compromise อะมันโอเคจริงๆหรอ?